พี่น้องชาวปีจอครับในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม เส้นทางดวงของชาวปีจอคือ Emperor คือจักรพรรดิคือคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากมาย มีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงการงานที่เติบโตขึ้นมีอำนาจบารมีและก็วาสนาดีมากๆนะครับและเส้นทางของเดอะซันอยู่ในช่วงของความสำเร็จความสมบูรณ์ท่านจะผ่านมรสุมผ่านเรื่องที่ไม่ดีแล้วประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีจอครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 นะครับ ก็ตั้งแต่เดือน กรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับเป็นการบอกเล่าสู่กันฟังในแนวทางของดวงว่าเส้นทางการงานการเงินความรักอุปสรรคและการแก้ไขปัญหาต่างๆ จะมีอย่างไรบ้างนะครับสำหรับชาวปีจอนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า ดวงชาวปีจอในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 จะมีอะไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับคือเรื่องของ การงานบทบาทหน้าที่การงานมีอะไรน่าสนใจ แนวโน้มทิศทางจะมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Strength Strength คือความเข้มแข็งความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตของสุภาพสตรี ชาวปีจอนะครับท่านจะมีโอกาสได้นำมาใช้ในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะสร้างงานเพื่อที่จะรับบทบาทต่างๆตามหน้าที่ของท่าน และที่เพิ่มเข้ามาในช่วง 6 เดือนนี้นะครับพี่น้องชาวปีจอที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ ท่านจะได้รับบทบาทของคนเป็นผู้นำมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำในการสร้างงานสร้างอาชีพเป็นผู้บริหาร เป็นคนจัดการตรงนั้นตรงนี้รวดเร็วฉับพลันแล้วก็ตัดสินใจได้ดีด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำได้นะครับนี่คือบทบาทหน้าที่การงานที่จะเด่นขึ้นมา ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชาดาบนะครับสุภาพบุรุษบ้างนะครับ มีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องต้องจัดการเช่นเดียวกันนะครับคือการงานของท่านก็จะมีอุปสรรคเข้ามาเป็นช่วงมีเรื่องต้องจัดการมีแก้ไขตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ท่านยังควบคุมได้ มีสติปัญญามีความรู้ความสามารถเป็นองค์ประกอบสำคัญแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในปีจอครับเป็น Emperor นะครับนี่คือดวงของคนที่จะประสบผลสำเร็จอย่างดีมากสำหรับท่านสุภาพบุรุษด้วยนะครับ ก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่เติบโตขึ้นร่ำรวยขึ้นด้วยนะครับมีความมั่นคงต่อไปบางคนก็จะย้ายงานรับตำแหน่งงานใหม่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนทำงานประจำยกระดับเป็นผู้บริหารเป็นผู้ที่ต้องใช้ความสามารถทักษะส่วนบุคคลเข้ามาด้วยนะครับหรือว่าท่านทำงานส่วนตัวในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปีนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานสำคัญสำคัญเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จที่ดีมากนะครับนี่คือโอกาสของท่านครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินชาวปีจอเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ดาบ10ดาบคืออุปสรรคคือปัญหา เป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ รายละเอียด เป็นต้นว่านะครับท่านอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินเพราะการฟื้นฟูสุขภาพการรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลมีเหตุการณ์ที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษเหล่านี้นะครับซึ่งก็ต้องฝากไว้พี่น้องชาว ปีจอนะครับต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามันเชื่อมไปถึง เรื่องการดำเนินชีวิตและก็เรื่องรายจ่ายด้วยไม่น้อยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น2ดาบนะครับ2ดาบคือการติดต่อการสื่อสารการตกลงการทำงานผ่านออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงรวดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำงานส่วนตัวนะครับแต่ว่าท่านสามารถที่จะ ทำงานผ่านสื่อได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่มาของรายได้ไม่น้อยการตกลงการทำสัญญาการเจรจาต่างๆการค้าการขายมีงานมีเงินมีความสำเร็จแต่ว่าต้องทำด้วยคำว่ารอบคอบใจเย็นๆอย่าประมาทนะครับเพราะว่าถ้าท่านทำแบบไม่ระมัดระวังประมาทก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Magician นะครับ Magician คือเรื่องของทักษะพิเศษพิเศษที่ท่านจะได้สร้างอาชีพจนประสบความสำเร็จได้รับทรัพย์จำนวนมากๆมีเงินทองไหลมาเทมามีชื่อเสียงมีเกียรติยศแต่ว่ารายจ่ายเยอะนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นเพราะเหตุปัจจัยที่ส่วนตัวท่านไม่ระมัดระวังในเรื่องของการบริหารเงินใช้จ่ายตามใจชอบก็จะทำให้เกิดรายจ่ายมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่ 3 คือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Hermit นะครับ Hermit ช่วง 6 เดือนสุดท้ายของชาวปีชวดนะครับประเด็นความรักครอบครัวนะครับอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของคำว่ากิจกรรมทางศาสนา เรื่องของการปฏิบัติธรรมเรื่องของนักบวชเรื่องของครูบาอาจารย์เหล่านี้นะครับซึ่งก็หมายความว่าเป็นดวงของนักบวชมาแรงเหมือนกัน คนที่รอคนรักนะครับอาจจะยังไม่ลงตัวในช่วง 6 เดือนนี้นะครับเพราะว่าความคิดความชอบหรือว่าอะไรต่างๆวัดปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงอาจจะโน้มไปทางเรื่องของกิจกรรมทางศาสนามีงานต้องทำมีภาระต้องดูแลมีเรื่องต้องบริหารต้องจัดการเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นที่มาของคำว่าล่าช้าสำหรับคนที่รอความรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2 เป็นอัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานก็อาจจะมีส่วนสำคัญด้วยในการที่จะทำให้ความรักของชาวปีจอนะครับอาจจะยังไม่ลงตัวในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะรอช้านิดหนึ่งไม่สมกับความตั้งใจนะครับเพราะว่าเดินทางเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็อาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องความรักและครอบครัวอยู่บ้างนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของความรักนะครับเป็น 7 เหรียญนี่ก็เรื่องของการบริหารการเงินภายในครอบครัวนะครับก็ส่วนหนึ่งด้วยนะครับใครว่าเงินไม่สำคัญนะครับแต่ว่าดวงออกมาแบบนี้ว่าต้องดูแลการเงินด้วยนะครับในส่วนที่เป็นภาพรวมของความรักครอบครัวอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับต้องบริหารจัดการด้วยความรอบคอบนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคแนวทางชีวิตสำหรับชาวปีจอนะครับในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 คือสตาร์นะครับสตาร์เป็นแนวทางที่ดีสำหรับชีวิตชาวปีจอนะครับในช่วง 6 เดือนสุดท้ายปีนี้นะครับท่านจะผ่านอุปสรรค ผ่านมรสุมผ่านเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นได้รับสิ่งดีๆเข้ามาการงานที่อาจจะมีอุปสรรคก็จะผ่านอุปสรรคได้แล้วก็ มีงานใหม่มีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นได้รับงานใหม่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้พบกับความมั่นคงต่อไปนะครับเส้นทางของการเงินก็เหมือนกันนะครับท่านจะค่อยๆแก้ไขปัญหาของการเงินได้เริ่มมีรายรับเริ่มมีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเกิดความมั่นคงในเรื่องของรายรับการเงินต่อไปครับความรักก็รอช้านิดหน่อยแต่ว่าโอกาสของความรักก็ยังมีนะครับชีวิตจะดีขึ้นราบรื่นแล้วก็มีความสมหวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับในเส้นทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับนี่คือความสมบูรณ์ความมั่นคงของสุภาพสตรีชาวปีจอนะครับใน6เดือนสุดท้ายนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคด้วย แล้วก็การเงินดีขึ้นนะครับรับทรัพย์จำนวนมากมีความมั่นคงนะครับอันนี้เป็นความมั่นคงที่ดีมากๆและเรื่องของความรักก็เริ่มเติมเต็มเข้ามานะครับอาจจะมีเรื่องปัญหาตรงนั้นตรงนี้รอแต่ว่าจะสมหวังนะครับชีวิตจะราบรื่นมีความสุขนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็น The Fool นะครับเป็นเรื่องการเดินทางและทีนี้นะครับชีวิตมันเต็มเข้ามาแล้วเดินทางพักผ่อนหย่อนใจนะครับมีความบันเทิงมีการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องงานก็อาจจะเน้นไปที่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่ารายจ่ายเยอะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรายัง มีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวปีจอในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเป็น The Sun นะครับ The Sun คือความรุ่งเรืองนะครับแนวทางชีวิตของชาวปีจอคือความรุ่งเรืองสว่างไสวก้าวหน้ามั่นคงมีอำนาจมีบารมีประสบผลสำเร็จอย่างดีมากการงานชีวิตการดำเนินชีวิตต่างๆนะครับมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีจอนะครับในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 นะครับการงานของท่านจะโดดเด่นขึ้นอาจจะมีอุปสรรคต้องแก้ไขมีปัญหาต้องจัดการแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะผ่านอุปสรรคได้แล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยได้รับความสำเร็จมีตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับได้รับตำแหน่งใหม่ใหญ่โตขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองอำนาจบารมีเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับสุภาพสตรีก็จะเปลี่ยนแปลงท่านจะมีทักษะของความเป็นผู้นำมากขึ้นเป็นพิเศษสร้างงานสร้างอาชีพได้แก้ไขปัญหาสำเร็จแล้วก็มีความเป็นผู้นำที่มีความพร้อมด้วยนะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้สร้างงานสร้างเงินแบบเต็มที่ตามทักษะตามความรู้ความสามารถรับเงินไม่น้อยมีชื่อเสียงด้วยการติดต่อการสื่อสารสร้างงานสร้างอาชีพก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วแต่ว่าท่านก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบรายจ่ายเยอะนะครับต้องระวังโดยเฉพาะรายจ่ายที่ เป็นไปเพื่อการดูแลสุขภาพก็อาจจะเกิดขึ้นก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับการรอคอยความรักนะครับอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีการทอดระยะเวลาหรือว่าให้เวลากับความรักบ้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานเพราะว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานเข้ามาด้วยก็จะทำให้ประเด็นความรักต้องมีช่วงระยะเวลานะครับบางคนก็อาจจะมีกิจกรรมมีภาระหน้าที่ ที่ต้องทำอยู่ด้วยนะครับก็จะทำให้ความรักต้อง อดทนรอคอยนะครับรายจ่ายในครัวเรือนยังเยอะอยู่นะครับก็ต้องบริหารดีๆด้วย ส่วนโอกาสแนวทางชีวิตของชาวปีจอนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับโอกาสของท่านเปิดกว้างที่จะได้รับความสมหวังนะครับงานก็จะดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็เงินเข้ามาตลอดรับทรัพย์จำนวนมากๆนะครับและก็ความรักที่รอก็จะเริ่มสมหวังนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของการเดินทางมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าเดินทางเพื่อท่องเที่ยวพักผ่อนเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับและแนวทางที่โดดเด่นขึ้นมาคือความมั่นคงรุ่งเรืองมีอำนาจบารมีมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจมากๆสำหรับพี่น้องชาวปีจอนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงชาวปีจอในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของปี 2567 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับก็วิเคราะห์ดวงให้ฟังนะครับแต่ละอย่างแต่ละอย่างแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสจะผิดพลาดก็มีนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับก่อนอื่นก็ฝากไว้ด้วยนิดหนึ่งนะครับก่อนจะลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จความโชคดีมีความสำเร็จมีความร่ำรวยมั่นคงตลอดปีนะครับและก็รับเงินจำนวนเยอะๆสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ